สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้แอป Canva นะคะ ที่เป็นแอปในการออกแบบนะคะ นะหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้ นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาออกแบบแผนการสอนแบบหน้าเดียวนะคะ โดย ออกแบบในโทรศัพท์มือถือเพื่อสะดวกและง่าย แต่ถามว่า เราไปออกแบบในโน้ตบุ๊กได้ไหมก็ได้นะคะ ก็พิมพ์ canva ดอท คอม เข้าไปก็จะเป็นการออกแบบที่เหมือนกันนะคะ โดยเข้า โดยใช้อีเมลของเรานะคะ เป็นหลักในการ แอด เข้ามานะคะ ทีนี้เรามาเรียนรู้นะ โดยการเข้าไปในแอปของ Canva นะคะ คลิกเข้าไปนะคะ เนี่ยนะ เขาก็จะมีการออกแบบ แบบสร้างงานหลายหลายหลากเลยนะคะ เช่นโปสเตอร์ต่างๆนะคะ ทำอะไรบ้าง โลโก้ โพสต์อินสตา โพสต์อินสตาแกรมนะ งานนำเสนอ งานปก Facebook อะไรเงี้ยนะคะ อ่า นะคะ เรื่องราวของคุณนะ เนี่ย ให้เลือก ให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้การทำแผนการสอนแบบหน้าเดียวนะคะ เราก็พิมพ์คำ คำว่าแผนการสอนเข้าไปนะคะ เหมาะสำหรับคุณครูที่กำลังจะ ทำสรุปงานนะคะ วันนี้เห็นไหมแผนการสอนเด็กเล็ก แผนการสอนภาษาอังกฤษ แผนการสอนศิลปะอะไรเงี้ย มีออกแบบให้เยอะแยะเลยนะคะ อ่ะอันนี้ครูเลือกแผนการสอน แบบภาพรวม นะ เนี่ยก็จะมี มาให้เราดูเยอะแยะเลยนะคะ ให้ครูเลือกเอา นะคะ เหมาะมากเลยเห็นไหมคะ มีออกแบบปฏิทินตารางเรียนตารางสอน แต่วันนี้เดี๋ยวเรามาทำทีละอย่างก่อนเนาะ ให้เลือกแบบว่าแผนการสอน เพราะเราเราจะไป
นี้นะคะ
ทำแผนการสอนแบบสรุปหน้าเดียว ครูจะเน้นไปที่คำว่าฟรีนะ นะอันไหนที่เป็นฟรีเนี่ยนะ ก็จะดูแบบตรงนั้นนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินนะคะ แต่ถ้าเราไม่ฟรีปุ๊บ เราก็จะเมื่อทำเสร็จเนี่ย เราจะต้องแบบว่า เสียเงินค่าแบบนะคะ ในการออกแบบนะ แบบ แม่แบบเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกที่ฟรี เราก็จะได้ออกแบบเองและสามารถที่จะปรับแต่งเองได้นะคะ เลือกอันไหนดีนะคะ อ๋อของครูเลือกของครูเลือกอันนี้ละกัน ครูก็คลิกนะคะ แป๊บหนึ่งนะ อ่ะครูก็คลิกอันนี้นะคะ คลิกเข้าไปละ โอเค ก็จะเข้ามาเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เขาจะเป็นฟอร์มให้นะ ทีนี้ก็จะแก้ไขได้ยังไง เดี๋ยวลองขยายดูนะคะ อ่ะ เกรด วิชา วันที่ บทที่ หัวข้อนะ เรื่อง นะคะ อันนี้ก็เราต้องการแก้ไขเราก็คลิกนะ คลิกหนึ่งครั้งนะคะ เราก็จะสามารถที่จะปรับแก้ไขได้นะคะ สามารถพิมพ์เข้าไปใหม่ได้ เกรด นะ อะไรแบบนี้นะคะ วิชา เลื่อนมาแล้วก็กดนะคะ กดอีกครั้งหนึ่งนะคะ กดครั้งหนึ่งแล้วก็เนี่ยสามารถวิชาอะไรล่ะ เทคโนโลยี เนี่ยนะ ใส่เนื้อหาใส่อะไรเข้าไปได้ตามปกตินะคะ เนี่ยในหน้าเดียว ครูก็ใส่เข้าไปนะคะ ให้มันเต็ม ทีนี้สามารถปรับปรุงแก้ไขได้นะคะ อ่า ดูที่ข้างล่างเห็นไหมคะ สามารถที่จะเปลี่ยนสีคัดลอกได้นะคะ อ่า ถ้าไม่โอเค หมายความว่าทำผิดทำอะไรครูก็สามารถที่จะอันดูกลับไปแก้ไขได้นะคะ ค่อนข้างง่าย หรือเมื่อเลือกแล้วต้องการเปลี่ยนใส่รูปภาพเข้าไปนะคะ ก็คลิกเนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ท่านมาคลิกตรงนี้ตรงเครื่องหมายบวกนะคะ คลิกปุ๊บเนี่ยก็จะมีเห็นไหมคะแม่แบบอันใหม่ อัปโหลดรูปภาพนะอันนี้คือรูปภาพที่อยู่ในเครื่องเนี่ยข้อความใส่เสียงใส่อะไรเข้าไป ปรับเปลี่ยนได้นะคะ ตัวอย่างสมมุติว่าต้องการเปลี่ยนใส่รูปภาพก็คลิกที่รูปภาพเพิ่มนี่ก็จะมีรูปภาพเนี่ยสามารถอัปโหลดขึ้นมาใหม่ได้ ภาพถ่ายของเราข้อความนะคะเสียง วิดีโออัลบั้มภาพนะมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ คลิกเข้ามาเห็นไหมคะเมื่อเราเลือกภาพเข้ามาเราก็สามารถที่จะ ปรับ ที่วัตถุนะคะแล้วก็ เนี่ยย่อ คลิกเมาส์ค้างไว้เวลาเวลาท่านย่อให้มาย่อที่มุมนะคะดึงเห็นไหมคะมันจะไปแบบ มันจะไปแบบสมดุลนะคะมันจะไม่ ยืดหดแบบขยายแตกต่างกัน มันจะไม่แบบผิดรูปอ่ะโอเคเนาะถ้าท่านดึงมาเนี่ย ดึงตรงมุมอ่ะตรงมุมอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะคะ ดึงไปมันจะไปแบบ เนี่ยมันจะไปแบบ มันจะไปแบบแบบ อ่า เนี่ย เงี้ย ไปทั้งรูปภาพโดย ได้สมดุลของรูปภาพเนี่ยท่านมีภาพมีอะไรท่านก็ใส่ถ้าไม่ต้องการท่านก็ลบทิ้งนะคะ เข้ามาที่ลบแล้วก็ลบออกอย่างเงี้ยนะคะ เมื่อใส่เรียบร้อยแล้วมันมีอะไรบ้างล่ะหัวข้อ พิมพ์เข้าไปอะไรเงี้ยโครงสร้างกิจกรรมเรียบร้อยแล้วท่านก็สามารถที่จะเซฟได้เลยนะคะ โดยเนี่ย ไปที่บันทึก อัปโหลดได้มาทำพร้อมกันนะ อ่าถ้ากดบันทึกทำยังไง เนี่ยนะบันทึก ก็เซฟอันนี้จะเซฟงานเรียบร้อยอย่างเงี้ย แล้วก็สามารถที่จะแชร์ได้นะคะ แชร์ไปไหนแชร์ให้ใคร แชร์ลงเฟซลง ลงไลน์ ข้อความได้หมดนะคะ อืม โอเค เนี่ย อันนี้คือเรียบร้อยแล้วอ่ะ กลับไปแก้ไขใหม่ ถ้า เนี่ยถ้าต้องการ เลือกอันนี้นะคะ เซฟไฟล์ เนี่ยมันก็จะมีให้เลือกว่าบันทึกเป็น บันทึกเป็นอะไรเนี่ยนะคะ เนี่ยบันทึกเป็นอะไรเป็น พี ดี เอฟ ไหม หรือยังไง อ่ะ ก็จะมีให้เลือกว่าบันทึกเป็นอะไร เป็น พี เอ็น จี ภาพที่คุณภาพสูงเป็น เจ พี จี เป็น พี ดี เอฟ นะเห็นไหมคะ เป็นวิดีโอ เอ็ม พี เอ็ม พี โฟร์ นะ มีให้เลือก อยู่ในตรงนี้นะคะตรงบันทึกเป็นเนี่ย เนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะ โอเคเนาะ เมื่อทำเสร็จแล้ว ง่ายๆแค่นี้นะคะเรียบร้อย เดี๋ยว ครูจะขอเวลาไปนั่งทำเพราะครูจะสรุป ส่งงานเช่นเดียวกันนะคะก็มีแผน หลายแผนเลยที่จะทำสรุปหน้าเดียวแบบนี้นะคะอันนี้ก็เป็นทริปเล็กๆน้อยๆสำหรับคุณครูนะคะที่กำลังจะทำแผนการสอนแบบสรุป เพื่อเตรียมประเมินหรือสรุปงานแบบหน้าเดียวนะคะแผ่นเดียวเป็นแบบโปสเตอร์นะคะ หรือสามารถที่จะปรับปรุงแก้ไขฟอนต์เปลี่ยนตัวหนังสือ เพิ่มเติมได้ตรงนี้นะคะแก้ไขนะคะ พิมพ์เข้าไปแล้วหรือเลือกฟอนต์ได้ตรงนี้นะคะ เนี่ย นะคะ เปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนอะไรได้หมดตรงนี้นะคะ ข้างล่างนะคะ ให้ท่านคลิกแล้วก็เลือก ก็จะประมาณนี้นะคะ อ่ะวันนี้คุณครูก็ พาเรียนรู้นะ Canva ซึ่งสามารถออกแบบได้มากมายเลยแต่วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องการออกแบบแผนการสอนนะคะ แบบเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับคุณครูที่ อยากออกแบบอยากได้ไอเดียใหม่ๆก็ลองเข้ามาดูใน แอป Canva หรือในเว็บไซต์ Canva ถ้าทำในโน้ตบุ๊กนะคะวันนี้นะคะถ้า คลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณนันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ